ตอนนี้นะครับผมเข้าสู่ด้านของฟุตบอลของเรากันเลยนะครับผมมากรี๊ดกันหน่อย
กรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อย บอยเก้บอยเก้ บอลกำลังมาบอลกำลังมา เจมส์จีเบลล่าเจมส์จีเบลล่า
ครับขอนำทุกท่านกลับเข้ามาสู่การถ่ายทอดสดความสุขบุกโลกมหกรรมความบันเทิงฉลอง
เก๋หน่อยเก๋หน่อย
สี่สิบห้า ปีไทยทีวีสีช่องสาม
ไทยทีวีสีช่องสามนะคะ
ครับ
สำหรับครึ่งหลังตะกี้น่าสงสารมากคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะคิดว่าเออไอตอนช่วงเบรกเนี่ยมันคงจะเป็นเรื่องราวของการนั่งพักผ่อนก็คือไม่ใช่นะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
ก็คือต้องเล่นเกมกับคู่จิ้นกับแฟนคลับใช้เรี่ยวใช้แรงเต้นชักกระตุกชักกระตุกกันไปมากมายเหนื่อยแต่หนุก
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
ในขณะที่ทางบ้านได้ฟังสาระที่เป็นประโยชน์ของคสช
ถูกต้องค่ะทางสนามนั้นเต็มไปด้วยอะไรที่ไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้นมีแต่ความหวานความสนุกสนานกันนะคะ
ทางนี้ก็ได้ดู ครับ
ตอนนี้นะในสนามกำลังเคลียร์สนามกันอยู่มากกี้ถูกจูงออกจากสนามก่อนนะคะ
ครับ
รู้เรื่องมากกี้ออกมาค่ะเขาจะเตะกันแล้ว คุณตู่คุณตู่ออกมาจากสนามนะคะ
อ่าครับ ก่อนที่เกมฟุตบอลระหว่างทีมขาวสุกกับน้ำเงินสดในครึ่งหลังจะเริ่มขึ้นเรามาดู
ทวนแต้มทวนแต้มอ๋อเขาต้องมีการเชียร์โชว์กันก่อนโอเค
ซุปตาเชียร์โชว์กันอีกครั้งใช่ครับ